วันนี้ลูกค้ามากับรถ Isuzu Dmax All-New เข้ามาใช้บริการถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมกับอาการแปลกๆ จากล้อหน้าตอนเบรก นายช่างได้ทำการเริ่ม
Okay.
service ถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นอย่างแรก โดยลูกค้าท่านนี้เลือกใช้เป็น Shell เอช เอ็กซ์ แปด สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางร้าน ลูกค้าได้ request เปลี่ยนผ้าเบรกหลังด้วย นายช่างร้านสิบแสนจัดให้ครับ
All right.
ทีนี้ก็ได้เวลาเข้าสู่ปัญหาหลัก นายช่างได้ทำการถอดสาย เอ บี เอส เพื่อเช็คเซ็นเซอร์ความเร็วและทำความสะอาด นายช่างสังเกตว่าสายอยู่ในท่าที่ผิดปกติ เลยทำการตรวจเช็คว่ามีการขาดในของสายไฟหรือไม่ โดยใช้มิเตอร์วัดความต้านทาน พร้อมกับขยับสายไปมา แต่ก็ไม่พบอะไร นายช่างใหญ่สรุปว่าอาจจะเป็นเพราะเศษฝุ่นที่ทำให้เซ็นเซอร์ความเร็วนั้นเพี้ยน แต่ก็ยังไม่ชะล่าใจจากสาเหตุสายไฟขาดใน ซึ่งเป็นอาการที่โชว์เป็นบางจังหวะเท่านั้น ขณะ test รถก่อนส่งงาน กราฟความเร็วของล้อหน้าซ้ายและขวาก็ออกมาเท่ากัน พร้อมกับโค้ดที่ไม่โชว์อีก เป็นการบ่งบอกว่าระบบทุกอย่างกลับมาทำงานเป็นปกติ นายช่างได้ทำการอธิบายให้ลูกค้าฟัง พร้อมกับให้คอยจับตาดูอาการต่อก่อนส่งรถ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ